พี่น้องเอ้ย เพิ่งมาฮอดบ้านพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเก็บหน่อไม้เด้อบนภูเขาพู้นล่ะ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่สิได้หน่อไม้จักสามสี่หน่อบ่ <laughs> บ่เคยได้บ่ได้มาเก็บจักเที่ยโดนแล้วคิดฮอดป่าคิดฮอดภูเนาะพี่น้องเนาะไปเฮา ไปเก็บหน่อไม้กันพี่น้องไปไปเดินทางเดินทาง สวัสดีครับพี่น้อง สิพาไปหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง กลับมาจากกรุงเทพ มื้อเช้านี่มาฮอดสิบโมงพี่น้อง <laughs> ไปหาหน่อไม้ต่อเลย นี่ไปกับพ่อใหญ่ไปกับพ่ออีพ่อ นี่ขับรถอยู่นี่ พ่อใหญ่รัก ไปหาหน่อไม้เทิงภูพี่น้อง คิดฮอดป่าหน่อไม้หลายบ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้องเบิ่งก็สิก็สิให้เบิ่ง สั่นแน่เด้อ กล้องมันสิสั่นแน่จักหน่อย สิให้เบิ่งบรรยากาศบนภูเขาเนาะอัน ถ่ายวิวให้เบิ่งเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้ทางขึ้นภูเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทางขึ้นภู คอนกรีตไปฮอดอัน ตีนภูเลยบ่
บ่ฮอดความความงาม
เทคอนกรีตมาประมาณสี่ห้ากิโลนี่พี่น้องนั่นภูเขาเห็นบ่ สีน้ำสีออก นั่นนะ ดำๆนั่นนะ
เดี๋ยว
ภูเขาครึ่งหนึ่งอยู่ภูเขียวแม่นบ่อันนี้
เออ
ภูเขียวข้ามฝั่งนั่นก็สิเป็นเพชรบูรณ์ แต่ว่าก็ไกลเติบอยู่ สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ขี่รถขึ้นภู โอ้ยหมา ทั้งหมาทั้งงัวโอ้ยงัวคือสิแพงแท้
เออเพียงครับ เอาไปเลี้ยงใส่กูสัน
พี่น้องงัวพันธุ์พี่น้องหูบักยาวตกเซเซเลย คืออ้วนดีแท้ล่ะเหือ งัวพันธุ์ โมแมนโตละห้าหกหมื่นพุ่นบ่
ตัวละสองแสนว่ากันนี้
โตสองแสน อ่า นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านนอกกับจังซี่แหละเนาะ
เออเพิ่นมานอนอยู่ตรงน้าประจำน่ะ ยิงใส่
อืม
แผงโซล่าเซลล์ โซลาร์เซลล์หน่อยข้างข้างหลังคา
โซลาร์เซลล์บ่ บ่ทันได้มีโอกาสได้มาอยู่บ้านนอกดอกเด้อพี่น้องเอ้ยอยากมาอยู่อยู่ หาเงินใช้หนี้กัน ภูเขานี่อันนี้อีกจากจากสามกิโลก็ฮอดแล้วภูเขานี่ ไปเฮาไปฮอดภูเขาแล้วเฮาจังไปเบิ่งอันป่าหน่อไม้มาหาหน่อไม้กับหาเห็ดบ่รู้ว่าสิหมานบ่ อืม ถ่ายบรรยากาศ ทางขึ้นภูเขาเนาะ บ้านอยู่ติดภูพี่น้องเอ้ย โชเฟอร์ก็ซิ่งซิ่งเด่น ไปโลดเฮา จากตีนภูขึ้นไปปลายหันน่ะ หน้าผาน่ะประมาณจากโลเหรอสี่ห้าโลได้บ่
ประมาณ สี่โล
สี่โลเนาะ
หลวงพ่อหน้าผา
นะพี่น้อง เวลามาเวคิดฮอดสมัยแต่กี้มาเอาตอกเข่ากับหน้ายุดใต้หน้าผา สี่กิโลแบกลงมา อันนี้บรรยากาศ ข้างทาง เอ๊ะมะขามป้อมมีบ่เหรอ
ไหวแล้ว
อยู่ทางใด
มันไหวแล้วน้ำนี่ละเออ
เตี้ย บ่มีแล้วแม่นบ่
เออไหวแล้ว
มะขามป้อมอยากได้มะขามป้อม ว่า
ขาป้อมต้องนาเดือน
ผักผักกาดหญ้ามีบ่
ว่าต้องอยู่ทั้งหลังดง
หลังดง เทิงภูพุ่นเด้อ
เออ
โอ้คันมีโอกาสอยากถ่ายต้นผักกาดหญ้าให้พี่น้องเบิ่งอยู่ บ่มี อันนี้หยังหน่วยพิทักษ์พันธุ์สัตว์บ่
อยู่ทางศาสตร์ก่อนเนาะ
หน่วยพิทักษ์พันธุ์สัตว์เก่าน้อยพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวมันมันมัวเนี่ย <laughs> รถแล่น นี่ล่ะ ฮอดแล้วสี่สี่ห้าโลนี่ล่ะ โอ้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 รถสั่นแน่เด้อ บรรยากาศภูเขาพี่น้อง ไป เก็บเห็ด เข้าป่าได้บัดนี้ เข้าป่าเก็บเห็ดป่า เก็บใส่ก็ผนังมาติ ผนังพี่น้องข้อยก็บ่เคยมาดอกผนัง <laughs> เข้าป่าเห็ด สูงอยู่แม่นบ่ บ่สูงปานใดผนังว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละเป็นป่าจั่งซี้ล่ะป่าเห็ด บรรยากาศบ่เคยเก็บจักเที่ยเด้อเกิดได้ไงมาเว้าซื่อๆซะ ครั้งแรก เก็บเห็ดครั้งแรก กล้องกะสั่นตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ย่างไปกะสั่นไป นี่พี่น้องหน่อไม้ นี่ พี่น้องละเบิ่งอันนี้ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่ โตบักใหญ่สองตัว ซ้ำนิ้วก้อยนี่พี่น้องซ้ำนิ้วโป้นี่บ่ได้ พี่น้องขี้กือตัวใหญ่บ่ เนี่ย เบิ่งมีดเบิ่งมีดเบิ่งโตมัน ขี่ใกล้กือเพิ่น โอ้ ตกใส่ตีนข่อยเพาะ โถบักใหญ่แดงจึงครึ่ง นี่นอนหนึ่ง
หักหัวรถ ดึงมาหักเลย
หักเอาเลยบ่
เออดึงกล้องลงมาหักหัวรถ จับกิ่งกลางงอมันน่ะเออดึงโป๊ะพอดี
น้อง นี่พี่น้อง มาล้างดินพี่น้อง มาล้างดิน พี่น้องเอ้ย หายากเพิ่นเพิ่นมาหาก่อนแล้ว มาคำพด หน่อไม้ หน่อไม้ไปต้ม หน่อไม้น้อย นี่ คือแข็งท่าละ นี่พี่น้อง นี่อีกมาหนึ่ง ครับ อยู่สาย ขึ้นไปทางเทิงบ่ พี่น้องนี่นอนหนึ่ง พี่น้องนี่นอนหนึ่ง นี่อีกหนอหนึ่ง นี่ โดนโดนได้มาหาเทียหนึ่งกับมวนอยู่เด้อพี่น้องนี่หนอหนึ่ง นี่หนอหนึ่ง มีอยู่ <laughs> พญาลักเอิญย่านย่านลูกหลง บ่เคยเข้าป่า นี่หนอหนึ่งพี่น้อง นางดินนางดิน ก้นขี่ทางเลยข่อย นี่หนอหนึ่ง อันนี้บ่แม่นนางดินหรอกนี่ เหนียวหรอก หาหน่อไม้น้อยไปต้มนะพี่น้องเนาะนี่หนอหนึ่ง นี่หนอหนึ่งพี่น้อง นี่หนอหนึ่ง มาผู้เดียวบ่มีคนทายให้เด้อพี่น้องทายเอง <laughs> ไปคนละทาง อีพอแล้วไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวนี่มาคำแล้วนี่ นี่หนอหนึ่ง พี่น้องนี่หนอหนึ่ง นี่หนอหนึ่ง เอาไปต้มเด้อพี่น้อง พี่น้องนี่หนอหนึ่งนางดินนางดิน นี่หนอหนึ่งนี่ นี่ไปหาวิธีเอาก่อนเด้อ นี่พี่น้องหนอหนึ่งนางดิน กล้องสั่นเด้อค่อยเคลียร์เอา เอามีคนถ่ายให้ นี่อีกหนอหนึ่ง นางดินคือกัน ไม่น้อย ไปต้ม หนอหนึ่งพี่น้องเอ้ย นางดิน นี่พี่น้อง นอนหนึ่ง
อย่าให้เฮ็ดหูหนูก็บ่พอจักหมู่หนึ่ง น้ำน้ำมัน
ยายติ่งเคยมาหาหน่อไม้จากเทียมบ่
ฮะ
ยายติ่งมาหาหน่อไม้จากเทียมบ่
ปีไก่มาสอง
นอนหนึ่ง พี่น้องอีกนอนหนึ่ง มันหลีอยู่ เห็นบ่ น้องนี่นอนหนึ่งมันหลีอยู่ ซ่อนอยู่ใช่ไหม ซ่อนอยู่ใช่ไหม เห็นไหม ไม่ต้ม นอนหนึ่งน้องเอ้ย นี่นอนหนึ่งพี่น้อง เห็นปะ อันนี้นอนใหญ่
หน่อไม้ที่เขา ใส่ถุงกินดีก่อน
พี่น้อง <laughs> แบ่งกันกินเด้อหน่อไม้อยู่หม่องนี้ ให้กินน้ำแหน่ บอกกับผีคือ พี่น้องเอ้ยมันกำลังไต่ขึ้น เห็นบ่ เขาสิให้เบิ่งนิ้วมือข่อย ตัวซ้ำนิ้วเลย พี่น้อง ขี้ตม ของตา เห็นเนาะ นี่ไง อันนี้น้อยไง อ้วนดีดี พี่น้องเอ้ยสากเลยมาหามวยครับ พี่น้องเห็นน้อยนึง เห็นเนาะ ได้นอนางดินนะ นอนางดิน เขาว่าสิพอแล้วเอาอีกจังนอกันนะพี่น้อง เมื่อยไหมหิวข้าว พี่น้อง คลิปนี้ข่อยก็สิขอไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเนาะ ก็ได้หน่อไม้พอสมควรพี่น้อง นั่นล่ะ ผลงานมือแรกเนาะบ่เคยขึ้นป่าจักเที่ยพอได้ขึ้นก็ม่วนเด้ล่ะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยนำเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ ขอตัวแล้วครับ บ๊ายบาย